เฮ้ย นี่ เออนี่ชับโทษที ฉันเผลอไปชนนายเออฉันไม่ทันมองนี่นายไม่ทันระวังหรือว่าตั้งใจกันแน่
ไอ้นี่มาทำอะไรที่นี่นะ ต้องมีอะไรแปลกๆแน่
อะไรกันเนี่ยริดวิกจะเป็นหุ้นส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า มันจะเป็นหุ้นส่วนกับริชาร์ดจริงๆให้ตายสิ นี่ นี่จะมือสั่นทำไม เอาแต่มองอยู่ได้คืนมาสิ
เมื่อไหร่ที่ฉันเห็นหน้าแกเนี่ยฉันอยากส่งแกลงนรกจริงๆวันนี้ก็เหมือนกันนะฉันมาเพื่อจะกวนแกแต่มาแบบนี้แล้วเห็นแกหน้าซีดแบบนี้ ไม่ดีกว่านะคงลำบากใจอะไรอยู่ละสิ มีอะไรงั้นเหรอ
ริดวิกเนี่ย อย่างน้อยก่อนจะโกหกก็คิดซะก่อนนะริดวิกจะทำอะไรนายได้เขาเป็นคนดีกันเขาจะทำอะไรนายเขาจะทำทำไม ไม่เอานะไม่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  ฉันเออพูดชื่อริดวิกเพราะว่า เออเขาจะเป็นหุ้นส่วนกับนายไง เขาน่าจะทำอะไรดีๆให้นายไว้สิใช่ไหมล่ะฮะ แต่ว่าฉันน่ะเป็นห่วงพวกนายนะ ฉันกลัวพวกนายเนี่ยจะขาดทุนเพราะไอ้ริดวิกนั่นฉันคิดว่าเออ อย่าเสี่ยงดีกว่านะ
อืม
อืม <laughs> นายรู้เรื่องเกี่ยวกับขาดทุนด้วยเหรอ ฮะ รู้เรื่องกำไรขาดทุนดีกว่าฉันหรือยังไงถ้าไม่รู้ก็เงียบๆไปนะ ฉันเป็นนักธุรกิจ ฉันมองออกนะ ว่าทำอะไรจะขาดทุนหรือว่าได้กำไรน่ะโอเคนะรู้ไหม
โชคดี
มันแปลกๆ แสดงว่าพวกนี้มันยังไม่รู้เรื่องฉันแน่ ไอ้แห้งริดวิกนั่นมันคงยังไม่เปิดปาก แต่ไม่แน่นะเพราะว่า มันอาจจะสัญญากันว่าเปิดโปงฉันหลังเซ็นสัญญาก็ได้หลังจากนั้น หลังจากที่มันแฉเรา ถ้าเป็นอย่างนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
อ๋อโอ๊ยโอ้พระเจ้าเจ็บจังเลยอะโอ๊ย
โอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นนะ
นี่เธอตั้งใจทำแบบนี้ใช่หรือเปล่าฮะชิสตี้
นี่เดี๋ยวนะเธอคิดว่าฉันไม่มีเวลาทำอย่างอื่นหรือไงฉันจะปาดอกไม้ใส่เธอทำไมกันเนี่ยนะฮะ ไร้สาระจริงๆเลย
นี่ถ้าหากว่าเธอไม่มีงานอื่นทำแล้วก็เธอจะมาปาของใส่ฉันแบบนี้ไม่ได้นะเธอรู้เอาไว้ด้วยถ้าเธอเห็นฉันเธอก็ทำร้ายร่างกายฉันตลอดเลย
นี่ฟังนะโมนิชาฉันมีมารยาทมากพอฉันจะจัดการคนที่ร้ายกับฉันก็เท่านั้นเอง
โถเอ้ยหุบปากไปเลยแม่คุณอวดเรื่องมารยาทกับฉันเนี่ยนะเธอน่ะทำแบบนี้เพราะว่าเธออยากแก้แค้นฉันไม่ใช่หรือไง
แก้แค้นงั้นเหรอฉันเนี่ยนะแล้วฉันจะแก้แค้นเธอไปทำไมกันเนี่ย
เพราะว่าฉันไปกวนใจพี่สาวหน้าจืดของเธอยังไงล่ะชิสตี้
ปีตาเยนี่พูดถูกนะเธอว่าพี่สาวฉันแต่พี่สาวฉันสั่งไม่ให้ฉันทำอะไรเธอเลยนะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ ฉันได้ตบเธอหน้าแหกไปแล้วมันก็เพราะพี่ฉันเท่านั้นนะแล้วก็เรื่องดอกไม้นะฉันไม่ได้ปานะได้ยินไหม แล้วพระเจ้าเท่านั้นที่จะลงโทษคนชั่วยังไงเล่า แล้วอีกอย่างนะพระเจ้าเนี่ยน่าจะมองลงมาอยู่นะถึงรู้นะว่าเธอน่ะร้ายแค่ไหนก็เลยลงมาจัดการเธอยังไงล่ะ
นี่แก
นี่ช่างมันนะชิสตี้พอเถอะนะพอได้แล้วอย่าทะเลาะกันเลย เออเอาในชาอารมณ์ไม่ดีอยู่นะอย่าไปกวนใจเธอเลยแบบนั้นมันไม่ดีรู้ไหม
ยายนี่ต้องรู้ก่อนว่าชาวบ้านไม่ได้จะว่างเอาแต่แกล้งคนนะ ฉันจะแกล้งอย่างนี้ทำไมกันเล่าเป็นบ้าหรือไงทำอะไรแปลกๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าคนอย่างฉันจะแก้แค้นเนี่ย ฉันจะไม่แค่ปาดอกไม้หรอกนะ
แล้วจะทำอะไรเหรอ
ช่างเถอะนะ
นี่นี่ทำไมไม่เงียบกันล่ะจะเถียงกันทำไมเนี่ยเถียงไปเรื่องก็ไม่จบสักทีนะเรื่องมันซ้ำๆวนไปวนมาน่ะไม่ดีหรอกนะ
นี่ปิตาเราจะเงียบไม่ได้นะกับคนแบบนี้นะเราต้องจัดการให้เงียบไปเลยดูสินี่เห็นไหมพูดไม่ออกเลยนะ
อ๋อนี่โทษทีนะเธอน่ะเอาแต่ยิ้มหวานเฟกๆไปทั้งวันแบบนี้เนี่ยฉันว่าเธอต้องวางแผนทำอะไรอย่างแน่นอนเลย
ทุกคนครับ ช่วยมารวมกันที่นี่หน่อยนะครับ ช่วยมารวมกันที่นี่หน่อยนะครับ
อืมไปเถอะ
ทำไมยายโง่นั่นไม่รู้สักทีนะว่าเอกสารสำคัญติดอยู่ที่รองเท้าน่ะ แต่ก็ยังดีนะที่ยายนั่นไม่รู้ตัวตอนนี้เรายังทันอยู่ รีบไปหยิบก่อนดีกว่านะ
เราจะต้องเอาผลตรวจมาให้ได้เลย
สวัสดีทุกคน ผมรอให้พ่อผมมาอยู่ถ้าเขามาแล้วเราก็จะเซ็นสัญญากันนะ ขณะที่เราคิดโครงการใหม่ผมมักจะคอยพ่ออยู่ข้างเสมอยังไงก็รอก่อนนะครับไม่นานหรอก ไม่นาน
เออ อืมโทษทีนะ
ทำไมทุกคนต้องยืนใกล้โมนิชานะ ปีตาคิดไอเดียเรื่องการเซ็นสัญญานี่ หวังว่าปีตาจะหาทางไม่ให้สองคนนั้นเซ็นสัญญากันได้นะ
ฉันจะต้องเอาผลตรวจจากรองเท้าของโมนิชามาให้ได้เลย
ถ้าพวกนั้นเซ็นสัญญากัน ฉันกับเชอรีนแย่แน่ ทันทีที่ริดวิกเปิดโปง ใช่แล้วหลังเซ็นสัญญาเราจะต้องรีบพาเชอรีนไปต้องรีบพาไปจากที่นี่แล้ว ต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ เออเออเออพริตวี <laughs> ขอให้โชคดีนะ ยินดีด้วย มัน ยินดีด้วยนะริดวิก
ขอบคุณครับ
เอาล่ะ เซ็นตรงนี้
ปีตาลงไปทำอะไรบนพื้นเนี่ย คงเป็นแผนไม่ให้เซ็นสัญญาอะไรละมั้ง ยายนั่นคิดจะทำอะไรกันแน่นะ ริชับจะเซ็นสัญญาอยู่แล้ว ทำอะไรสักอย่างสิปีตา ทำอะไรสักอย่างเถอะนะ อืมปีตาทำอะไรเนี่ยทำไมไม่หยุดให้สองคนนั้นเซ็นสัญญากัน
ก็คงจะมีแผนอะไรนี่แหละ แต่ว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขากำลังจะเซ็นสัญญาแล้วนะ ปีตาอยู่ไหนเนี่ย ปีตา ปีตารีบทำอะไรหน่อยสิ ปีตาไปทำอะไรบนพื้น เธอควรต้องห้ามไม่เราเซ็นสัญญาสิ โอ้พระเจ้า สัญญาเซ็นเรียบร้อย นี่เราจะต้องแบ่งกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับไอ้โง่นี่อย่างนั้นเลยเนี่ย
ตอนนี้บ้านลูตรากับผมอะเออผมหมายถึงตอนนี้ เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกันแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ริชับคะยินดีด้วยนะคะกับธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้น
ขอบคุณ
คาราน
นี่เธอ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยรู้ไหมว่าเธอทำอะไรลงไปฮะ
ฉันรู้ คือว่าที่
อะไร เธอเสียเวลาอะไรของเธออยู่ฮะ เธอทำลายความเชื่อใจของริชับเธอรู้ไหมว่าเขาเชื่อใจเธอแค่ไหน เขาเชื่อใจเธอมากนะแต่ว่าเธอปีตาเธอใจลอยไปไหนกันเนี่ยเธอบอกว่าจะหยุดไม่ให้ทุกคนเซ็นสัญญากันแต่เธอใจลอยไปไหนริชับเอาเอกสารของแท้มาเพราะว่าเธอนะ ฉันว่าแล้วฉันสงสัยอยู่แล้วเชียว ฉันรู้ว่าเขาทำผิดจริงๆที่ทำอะไรแบบนั้นลงไป แต่ไม่เลยเขากลับเชื่อใจเธอมากกว่าฉัน เธอทำอะไรลงไปเนี่ยเธอหักหลังเขาอย่างนั้นเหรอ
ฉันขอโทษ เออฉันรู้นะว่า
อะไรล่ะ ฮะรู้อะไร ไอ้ริดเบกนั่น ตอนนี้มันจะได้เงินจากบ้านเราไปหกร้อยล้านนะมันยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกฉันคิดว่าเธอจะหยุดไม่ให้เซ็นสัญญาเธอทำอะไรของเธอเนี่ยเธอไม่เลยเธอทำอะไรฮะเดี๋ยวนะ หรือว่าเธอร่วมมือกับริดวิกเหรอ เธอตั้งใจไม่หยุดการเซ็นสัญญานั่นใช่ไหม แต่ว่าเรื่องมันจบแล้วล่ะปีตาออโรล่าริดวิกมันได้เงินไปหกร้อยล้าน แล้วเราไม่ได้อะไรเลยเราแพ้เพราะว่าเธอ
ฉันรู้นะว่าตอนนี้สัญญามันถูกเซ็นเรียบร้อย
มันไม่ใช่แค่สัญญานะถ้าป้าคาริน่ารู้เรื่องนี้ป้าคาริน่าจัดการเธอแน่เลยแม่ แม่ของเรารักเธอมากแค่ไหนแม่จะโกรธเธอเพราะว่าเธอหักหลังริชับ เธอไม่ได้ทำตามที่เธอพูดเธอหักหลังพวกเราปีตา
ขอร้องละคารานฉันขอโทษ เธออย่าโกรธฉันเลยนะ ฉันจะหาทางออกให้ได้ฉันขอสัญญาเลย
ช่างมันเถอะนะตอนเธอไม่อยู่ ริดวิกมันเอาเอกสารมาแล้วให้ริชับเซ็น แล้วตอนนี้ก็เซ็นไปเรียบร้อยแล้วด้วย
เอกสารอะไรล่ะ
ฉันก็ไม่ได้อ่านนะสิฉันคิดว่าเธอจะห้ามไม่ให้พวกเขาเซ็นสัญญากันน่ะ เธอไม่ยอมให้พวกนั้นเซ็นสัญญาแน่นอนแล้วฉันจะอ่านทำไมล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เธอทำอะไรเนี่ย ทำไมเธอถึงไม่ห้ามพวกเขาล่ะฮะ เธอไปทำอะไรบนพื้น ฉันมองเห็นไม่ชัดว่าเธอทำอะไรอยู่
ผลตรวจการตั้งครรภ์ของเชอริน มันติดอยู่ที่รองเท้าของวนิชานะสิ มันอยู่ที่ตรงหน้าฉันเลยฉันเกือบจะได้มันมาแล้วแต่ว่าฉันหยิบมาไม่ทัน
นี่หมายความว่าไงเนี่ยแล้วทำไมไม่ขอมาดีๆล่ะ
ไม่ มันไม่ง่ายแบบนั้นแน่
งั้นก็ช่างมันเถอะช่างมัน เธอทำถูกแล้วที่ตั้งใจเอาผลตรวจมาก่อน ชีวิตของริชับสำคัญกว่าสัญญานั่นน่ะเธอทำถูกแล้วล่ะ ไว้เราค่อยจัดการกับริวิกทีหลังก็แล้วกัน ตอนนี้เราต้องไปหาผลตรวจของเชอรีนก่อนรีบไปเถอะ เออแล้วฉัน ฉันขอโทษนะ
เธอขอโทษทำไม
ที่ฉันด่าเธอไปเมื่อกี้ไง ฉันลืมตัว ฉันขอโทษ
ฉันรู้ว่าเธออยากไล่จะออกจากบ้านหลังนี้และชีวิตของริชับใช่ไหม
เธอไม่คู่ควรจะเป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้ ฉันผิดเองที่ไปบอกให้ริชับแต่งงานกับคนอย่างเธอ ฉันผิดเอง และฉันจะต้องแก้ไขความผิดนั้นให้ได้
ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วล่ะ
อะไรนะ เธอว่าไงนะ
ฉันหมายถึงฉันทำผิดเองแหละ ฉันหาเรื่องทะเลาะไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเธอเป็นคนสำคัญของบ้านหลังนี้ฉันพูดถูกไหมล่ะ นี่ฟังนะเธอเป็นแค่หมอธรรมดาธรรมดา แม่เธอเป็นเจ้าของธุรกิจปล่อยเช่าหอจัดงานแต่ง ทั้งๆที่เธอเป็นคนชั้นกลางแต่เธอกลับโชคดีพวกลูตามองเธอว่าเป็นครอบครัว ฉันขอโทษทีนะ ฉันพูดผิดอย่างนั้นน่ะเหรอ ฉันพูดอ้อมค้อมแบบเธอไม่เป็นหรอกนะ ฉันไม่ได้พยายามจะดูถูกเธอนะ
รู้อะไรไหมคนชั่วน่ะ ไม่มีสิทธิ์ดูถูกคนอื่นเขาได้หรอก ฉันรู้ดีนะว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่และฉันรู้ดีว่าเธอพูดจริงหรือว่าไม่จริงอะไรบ้างและฉันรู้ดี ว่าตอนนี้เธอกำลังท้องอยู่ ฉันพูดถูกไหมล่ะ แล้วรู้อะไรไหมฉันเห็นผลตรวจของเธอเรียบร้อยแล้วล่ะ ดังนั้นเลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว ฉันรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว
เอออะไรนะ ผลผลผลตรวจอะไรเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ช่างมาเถอะนะ อย่ามาอดรวยต่อหน้าฉันเลยนะเธอคิดเหรอ ว่าเธอจะเอาเงินฟาดหัวฉันได้นะฉันไม่ได้ชั่วแบบเธอ เงินมากแค่ไหนก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันเป็นคนชนชั้นกลางก็จริงแต่ฉันไม่มีทางที่จะท้องกับคนอื่น คนที่ฉันไม่ได้แต่งงานด้วย ฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้วล่ะเชอรีน แล้วฉันจะเปิดโปงความจริงทั้งหมดนี้ต่อหน้าทุกคนในบ้านลูตราเธอไม่มีทางได้เป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้หรอก เพราะว่าเธอน่ะไม่ใช่คนดียังไงล่ะ
เออนี่ฟังนะปิตา เธอกำลังพูดถึงผลตรวจนี่ใช่ไหม
มันอยู่กับเธอเหรอ
ใช่ ผลตรวจของฉันถามสิฉันไปเอามาได้ยังไง ขอบคุณนะคะ
นี่ไม่ใช่ผลตรวจการตั้งครรภ์นี่
มันต้องใช่สิ ผลตรวจของฉัน ใช่แล้ว มันไม่ใช่ผลตรวจท้องของฉัน
แสดงว่าเธอ สลับมาแล้วใช่ไหม
นี่ปีตาการสลับผลตรวจน่ะมันไม่ยากเลยนะ เออแต่ช่างเถอะเธอกำลังพูดถึงผลตรวจไหนเหรอ
เมื่อไหร่เธอจะเลิกโกหกสักทีจะโกหกก็โกหกไปเถอะนะแต่ว่าเธอหลอกตัวเองไม่ได้หรอกเธอโกหกฉันไม่ได้ด้วย เพราะว่าฉันรู้ความจริงของเธอทั้งหมดแล้วและอีกไม่นานฉันจะเปิดโปงเธอเองเธอคิดเหรอว่าฉันจะทำอะไรไม่ได้คอยดูกันแล้วกัน ว่าพระเจ้าน่ะ จะเข้าข้างใครกันแน่คนอย่างเธอ หรือว่าคนอย่างฉันกันแน่ อีกอย่างอีกเก้าเดือนท้องของเธอมันก็จะป่องออกมาแล้ว ยังไงก็ปิดไม่ได้หรอกนะ ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ต้องรอถึงเก้าเดือนก็ได้เพราะว่าฉันจะเปิดโปงเธอก่อนหน้านั้นอีกจำเอาไว้เลย ฉันขอสัญญาเลย ว่าฉันจะไม่ยอมให้เธอได้แต่งงานกับริชับอย่างแน่นอนเพราะว่าเธอน่ะมันชั่วมากๆแบบหาที่ไหนไม่ได้เธอน่ะไม่คู่ควรกับเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เธอไม่คู่ควรเป็นสะใภ้บ้านลูตราเธอได้ยินไหมปลาตัวเดียว ตายกันทั้งเข่งนะ ฉันไม่ยอมให้เธอทำแบบนั้นหรอกนะฉันไม่มีทางยอม ฉันจะต้องเปิดโปงเธออย่างแน่นอน
พัฒนาการดีขึ้นเยอะเลย
มีอะไรเหรอคะแม่ ย่าคะ หมอมาที่นี่ทำไมคะ
เมื่อไรที่เขามาที่นี่แม่ก็จะห่วงเสมอแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาน่ะนำข่าวดีมาให้เรา
ข่าวดีอะไรอย่างนั้นเหรอคะแม่
นี่ปิตา นี่นี่นี่ฉันน่ะจะบอกข่าวดีกับเธอมานานนานแล้วนะ
ฉันอยากจะบอกข่าวดีกับเธอมันแล้วนะ นี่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 เงียบเงียบไปเลยเดี๋ยววัยรุ่นบอกเอง
ย่าจะบอกเอง ย่าคะเดี๋ยวหนูจะบอกเองนะเข้าใจไหมแต่ว่าย่าอยากบอกนะทำไมแต่หนูอ่อนกว่านี่นะ
แต่วัยรุ่นกว่านะย่ามีสิทธิ์ฮะ อันนี้ดูเถียงย่าสิก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวหยุดนี่เดี๋ยวนะปิตาปิตานี่หมอบอกว่าจันกีหายดีแล้วจะกลับมาเดินเหินได้เหมือนเดิมเลยล่ะ
แหม
เหรอคะ
นี่ทุกคนบอกข่าวดีฉันทำไมกันเนี่ยฮะดูสิว่าฉันเนี่ยเสียหน้าแค่ไหน
ตัดหน้าฉันหน้าฉันหมดเลยเหรอเนี่ย ตายสิ แล้วใครบอกข่าวดีมันจะสำคัญตรงไหนล่ะคะ ไม่เห็นสำคัญตรงไหนเลย
คุณหมอคะ เป็นเรื่องจริงเหรอคะ ป้าจันกีเขาจะ
ใช่แล้วครับ พาเธอไปเดินเล่นบ่อยๆนะ ตอนนี้เธอสามารถขยับวีลแชร์เองก็ได้แล้วแสดงว่าเธอพร้อมใจสู้ที่จะเดินให้ได้เหมือนเดิมข้อต่อของเธอมีการขยับมากขึ้น ต้องมีคนไปกระตุ้นเธอเอาไว้แน่ๆเลย ตอนนี้เธอเดี๋ยวก็กลับมาเดินได้แล้วล่ะครับ
ใช่ ฉันอยากจะช่วยปีตาจากไอ้สาระเลวนั่น ฉันจะต้องหายให้เร็วที่สุดเลย
ดีหมอมาแล้วใช่ แสดงว่านางจันกี มันคงจะหัวใจวาย <laughs> ใกล้ตายแล้ว ดีเราใจมันรีบตายจะได้ไม่ต้องไปเปิดโปงเรากับใคร ดีมากเลย
อันนี้พริตวี ยืนอยู่ตรงนั้นทำไมแล้วเข้ามาสิจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีนะจ๊ะหมอบอกข่าวดีกับเราเดี๋ยวเขาบอกว่าจันกีเนี่ยจะหายดีแล้วล่ะจ้า
ฮะ